สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาศึกษาดูงานที่กศนโคกศรีสุพรรณนะคะ ท่านผอเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะคะ
ป้าดเบิ่งแน่หลังแน่ละก๋วยเตี๋ยวยังมักใหญ่กระดอกกระเดียในประเทศไทยบ่เคยมีเด้อครับเด้อ
ดูชามก๋วยเตี๋ยวค่ะ อลังการมาก ใช่ค่ะ ใช่ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่มาก
นะ
ชามใหญ่มากนะคะ
บ่เคยมีเคยพอในประเทศ
ปกติขายชามเท่าไหร่คะ ห้าสิบโอ
ก๋วยเตี๋ยวอันใดกระดอก
้
กศนอันใด
แต่ว่าชามจะสองร้อยนะคะ
ศึกษาดูงานไหม
อืม
ถ้าชามแตก
ดูชามก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชมคะ ดูชามก๋วยเตี๋ยว
ถ้วยใบละ
ชามใหญ่มาก มีที่นี่ที่เดียวคืออำเภอโคกศรีสุพรรณใช่ไหมแม่
ในเมืองก็มีค่ะ
ในเมืองก็มีเนาะ
สองสาขา
ในเมืองสกลก็มี
ค่ะมีแค่สองร้าน
โคกศรีสุพรรณก็มี ในเมืองมีแค่สองร้านใช่ไหมคะ
บ่ค่ะมีแค่โคกสีกับในเมือง
มีแค่โคกศรีกับในเมืองแค่นั้นนะคะ โอ
แม่
้
ซามบักใหญ่
แม่หนูขอพิเศษได้อยู่บ่
ชามใหญ่จริงค่ะ
ได้ชามใหญ่เอาใหญ่ก็นี่บ่
อื ม
แต่ว่าต้องกินให้หมดเด้อล่ะ
ใหญ่จริงค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดู ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ
แม่ตามปกติขายขายขายอยู่ร้านนั่นจักบาทครับบัดนี้
นี่ค่ะ
ห้าสิบค่ะขายแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้ปกตินะคะ เพื่อนจะขายชามละห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดู
ขี่รถมากินอยู่พี่
สุดยอดมากเลยนะคะ เอ่อทีมงานที่มาศึกษาดูงานนะคะ ก็มีทั้งผู้ที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงและผู้นำนะคะ ของอำเภอสว่างแดนดินนะคะ
น้ำแบบนี้เลยค่ะน้ำในหม้อ
ทั้งสิบหก
ตามสูตร
ค่ะ
ตำบล
ตามสูตรค่ะ ตามสูตร
มาดูงานที่นี่นะคะ ก็ได้
โอเม็ดน้ำใสจิ้งลิงค่ะน้ำแบบนี้
เออ
ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่กันนะคะ
ใหญ่จริง ๆ ครับพี่น้อง
ใหญ่จริงๆ ใหญ่สุดยอด
โอ้ยก็ช่วยมั้ง
ประเทศไทยมีอำเภอโคกศรีสุพรรณกับอำเภอเมืองสกลนครนะคะ ชามใหญ่มากนะคะ ดูดูดู ใหญ่ได้ใจมาก
เนี่ยใช่
อืม โอ้ย สุดยอดจริงๆค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมานะคะ จะพามากิน
ผมละมักแต่ถ้วยนี่แหล้ว
ที่โคกศรีสุพรรณนะคะ
เพื่อสว่างบ้านบอด
เออ
เออก็ช่วยมั้ง
อยู่ถ้วย
ร้านอยู่ไสคะนี่
ทางเข้าลงเก้าค่ะ
ฮะ
ทางเข้าลงโรงเรียนลงเก้าค่ะ
ร่มเกล้าร่มเกล้า
อ๋อทางเข้าโรงเรียนร่มเกล้า
ทางเข้าโรงเรียนร่มเกล้านะคะ อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ
โอ้โอ้โอ้ ห้วย
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ หน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ
ช่วยมั้ง
หน้าตาน่ารับประทานมาก
เออคนนึงตัก
อืม สุดยอดมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลย
ยังค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอา
ดูความใหญ่ ชามใหญ่น่าอร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ช่องคุณนาง Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ